เอาละครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะเอาในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะเอากันได้เฮคือเก่านะครับได้เฮอีกแล้วนะครับเนาะเอานะครับสำหรับในชุดนี้ก็นะครับเนาะไปที่48นะครับเนาะในชุดนี้เข้า48นะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับชุดเด่นของเรานะครับ ชุดเด่นนะครับเนาะก็ไปที่คู่48นี่เลยนะครับ48ชุดนี้นะครับ เข้าไปที่คู่ล่างนะครับ คู่ล่าง นะครับ48นะครับ ในชุดนี้เนาะ7คู่เด่นนะครับ1 2 3 4 5 6 7คู่เด่นเข้า48นะครับ สำหรับนะครับในแต้มของเรานะครับเนาะ อันนี้หลัก10นะครับหลัก10มา2ตัวเลยครับมา2แล้วก็มา4นะครับมา2แล้วก็มา4ในหลัก10นะครับ2ตัวนี้ นะครับ พระเอกของเรานะครับมาที่เลข8นะครับ เนาะแล้ว ก็เลขเด่นของเรานะครับเนาะเลขเด่นตัวนี้ก็มาที่เลข4ครับตัวนี้ก็มาที่เลข8นะครับก็เข้าไปที่คู่48เลยนะครับเนาะ นะครับในชุดนี้นะครับจับคู่กันเลยนะครับเลขเด่น2ตัวนี้ นะครับเข้าไปที่คู่48นะครับ48นะครับในเลขเด่นนะครับ ในตัวนี้นะครับเข้าไปที่เลข4เนาะนะครับแล้วตัวนี้ก็เข้าไปที่เลข8นะครับก็จับคู่กัน48นะครับมาที่คู่เด่นสำหรับในงวดนี้นะครับอ่ะเอาสิไปลุยกันต่อเลยนะครับ เอาแต้มช่วยชีวิตนะครับแต้มช่วยชีวิต ไปเลยนะครับแต้มของเรามันเดินดีเราก็ต้องเอาแต้มนี่แหละนะครับเพราะว่าแต้มมันไม่หลุดเลยมันเดินยาวนะครับไปที่แต้มเลยนะครับเนาะนะครับใช้2สูตรเหมือนเดิม นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับแต้มเนาะในงวดที่ผ่านมานั้น ได้6ตัวนะครับได้6ตัวแต้ม6ตัวเนาะนะครับมา2ตัวเลยนะครับมาแต้ม2แล้วก็แต้ม4นะครับ เลขออกไปที่8 2 2แล้วก็4 8นะครับ2แต้มนี้ก็มาที่คู่ล่าง4แต้มก็มาที่คู่บน นะครับในตัวนี้เนาะ นะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมา ได้6ตัวมา2ตัวเลยนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ ไปสุดที่1และ2นะครับ1และ2อันไหนก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเทียบกันนะครับเนาะ ในสูตรที่2คือเป็นสูตรที่เขาใส่เป็นประจำนะครับเราจับสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาเข้า บนล่างนะครับแต้ม2และแต้ม4นะครับในงวดนี้ได้1 2 3 4 5 6 8 0 1 2 3 4 5 6 8 0นะครับในแต้มนะครับ นี่ก็คือแต้มนะครับสูตรที่1นะครับแต้มสูตรที่2นะครับเนาะสูตรที่2เทียบ2สูตรนะครับ1และ2เดินมาเท่ากันนะครับ เดินมาเท่ากันก็เป็นที่งวดที่167นะ167นะครับอันนี้ก็เป็นแต้มสูตรที่2เนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมานั้นก็เข้าบนล่างนะครับแต้ม4แล้วก็แต้ม2เข้าบนล่างแต้ม2ไปที่คู่ล่างนะครับแต้ม4ไปที่คู่บนนะหลังจากพักไปมันก็เดินยาวมากๆนะครับเนาะกว่ามันสิพักนี่ก็นะครับเนาะแล้วนะครับเราก็ถ้าย้อนนะครับถ้าย้อน นะครับถ้าจะย้อนดูเนาะนะครับในสูตรนี้ คือมันจะไม่หลุดเลยนะครับมันจะไม่หลุดนะครับ ถ้าย้อนดูนะครับ มันก็จะเข้าบนล่างนะครับมันก็จะไม่หลุดนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ก็คือสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับเนาะ ไม่ใช่ตัวนี้มันสูตรที่สองสูตรที่หนึ่งตัวนี้ครับ นับมาแต่102งวดเนี่ยสูตรที่หนึ่ง เดินยาว นะครับ แล้วมันก็เดินนะครับเดินแบบนี้นะครับ ก็สูตรนี้มันจะเดินแบบนี้ มันก็จะเข้าบนล่าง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 นะครับมันจะเข้าบนล่างเยอะมากแล้วก็เดินจนมาฮอดงวดล่าสุดเนี่ยครับ เป็นงวดที่167งวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างงวดนี้ได้8902 3467 8902 3467นะครับ8902 3467นะครับเอ้าตัวใดนะครับจะได้ออกมาเป็นที่แต้มใดบ้างนะครับก็ไปที่หนึ่งไม่มีมีสองเนาะมีแต้มสอง มีแต้มสอง มีแต้มสาม แล้วก็มีแต้มสี่ แต้มห้าไม่มีมีแต้มหก นะครับแต้มเจ็ดไม่มีนะครับแต้มมีแต้มแปด แล้วก็แต้มศูนย์ นะครับสรุปแล้วก็ได้หกแต้มเท่าเดิม2 3 4 6 8 0ได้หกแต้มงวดที่ผ่านมาได้5 7 8 0 2 4งวดนี้3 4 2 3 4 6 8 0นะครับ เอานะครับจับคู่เลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ พระเอกของเรานะครับ พระเอกของเราก็พักไปงวดหนึ่งก็เดินต่อนะครับเดินต่อคือเก่า นะพระเอกของเราก็งวดนี้เป็นงวดที่ นะครับ199นะครับจะ200งวดงวดต่อไปก็200นะครับเนาะตัวนี้นะครับในงวดพักไปงวดหนึ่งนะครับเราก็เดินต่อนะครับเอาขอให้ยาวๆนะครับประมาณสัก30งวดค่อยพักทีหนึ่งก็ได้นะครับเนาะเอายาวไปยาวไปนะครับ5ได้ตัวเดิมนะครับ5 6 8 0ก็มาที่เลข8เลยนะมาที่เลข8เข้าไปที่48งวดนี้1 2 4 6 1 2 4 6วันนี้1 2 4 6นะครับ ตัวที่มี1 2 4 6นะครับเราก็จะวงนะครับ1นะครับ1 2 4 6เนาะก็จะเป็น02นี่ก็จะมี2 0 2ครับตัวนี้ก็จะมี2 1นะครับ1 2เนาะ2 2 0มี2 3 9ไม่มี4 8มี4 5 7ไม่มี6 6มี6 75ไม่มี84มี8 93ไม่มีนะครับ03ไม่มี12มี1มี2นะครับ03ไม่มี49มี4 58ไม่มี67มี6 76ก็มี6 85ไม่มี94มี4นะครับ04มี4 13มี1 22มี2 31มี3 40มี4 59ไม่มี68มี6 77ไม่มี68มี6 95ไม่มี06มี6 15ไม่มีมี1 24มี4มี2 33ไม่มี42มี4มี2 51มี1 60มี6 79ไม่มี88ไม่มี97ไม่มี08ไม่มี17มี1 26มี2 35ไม่มี44มี4 53ไม่มี62มี6มี2 71มี1 80ไม่มี99ไม่มี00ไม่มี19มี1 28มี2 37ไม่มี46มี4มี6 55ไม่มี64มี6มี4 73ไม่มี82มี2มี8มี2 91มี1ครับเนาะ เนี่ยครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนับเบื้องเลยได้จะคู่นะครับเนาะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36ก็มาตรฐานเดิมนะครับเนาะ36 คู่นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นสเต็ปแรกของเราได้ไปที่48 คู่นะครับ48 คู่48 คู่นี้เราจับเหลือ7คู่นะครับจับออกมาเหลือ7คู่นะครับสเต็ปแรกตัวนี้นะครับยังไม่ตัดหลัก10นะครับยังไม่ตัดหลัก10 48 คู่นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้เราก็จะใช้นะครับเนาะ ออกมาสเต็ปนี้แล้วนะครับได้ไปที่ นะครับ36คู่นะครับเราก็จะใช้หลัก10นะครับมาตัดนะครับ หลัก10ของเรามาเลยนะครับเนาะหลัก10ใช้หลัก10นะครับ หลัก10นี้ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับหลัก10แน่นอนเดินตลอดนะครับเดินตลอดหลัก10ในงวดที่ผ่านมานะครับ2มา10บน4มา10ล่างงวดนี้9012 3 4 6 7 9012 3 4 6 7นะครับ9012 9012 3 4 6 7นะครับ ก็จะไม่มี8และก็5นะครับ จะไม่มี8ไม่มี5นะครับ8กับ5เราก็จะตัดนะครับในหลัก10นะครับ8และ5นะครับเนาะตัด8และ5นะครับ ในหลักสิบนะครับ8และ5อยู่ไหนเอ่ย8และ5ก็5ตัวนี้นะครับเนาะตัด5ไปเลยนะครับ5ตัด5นะครับ แล้วก็8นะครับ ครับตัด5และ8นะครับสองแถวนี้ตัดไปนะครับ เราจะใช้ สีตัวนี้ตัดนะครับ เพื่อชัดเจนนะครับจึงจีเดียวเห็นเนาะ นี่ก็คือตัดนะครับ เราตัดหลักสิบปุ๊บนะครับเนาะจะเหลือกี่คู่นะครับนับดูเลยนะครับเนาะนับดูเลย ตัดไป1นะครับตัดไป1 2 3 4ตัดไป4เหลือ32นะครับ32เท่าเดิมนะครับก็ได้เท่าเดิมนะครับ32คู่เท่าเดิม นะครับเราก็จะแยก32คู่นี้ออกมานะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้32คู่ จัดไปนะครับ ขาใหญ่ขาใหญ่จัดไปเลย นะครับขาใหญ่จัดไปเลยนะครับ32คู่นะครับเอาสำหรับในคลิปต่อไปเราจะค่อยมาจับ ตัวเด่นให้เพื่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาจับตัวเด่นให้เพื่อนนะครับ ตอนนี้32คู่ในชุดเต็มนะครับในรอบนี้เท่ากันกับงวดที่ผ่านมาเป๊ะเลยเดี๋ยวจะมาจับ นะครับคู่เด่นนะครับในงวดที่ผ่านมาในไดเฮนะครับเนาะถ้าใครจัดหนักไปก็จะได้สมควรอยู่นะครับ48ตรงนะครับ ที่ผ่านมาเนาะนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้ถ้าเจอจะมีร้านเพื่อนไปเลยนะครับในคลิปต่อไปเราจะค่อยมานะครับเนาะ จับตัวเด่นให้เพื่อนลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ